ตั้งสตินิดนึง ตกลงกันก่อนนะครับ ข้อมูลทุกอย่างที่ใช้ใช้ในกลุ่ม Honyaku เท่านั้นนะครับ การใช้งาน RSI ต้องใช้โครงสร้างตลาดนำใช้ในลักษณะที่เป็นเทรนเป็น sideway เป็น sideway ยังไม่ได้อธิบายในตอนนี้ เพราะเห็นว่ามันประยุกต์ค่อนข้างเยอะ เอาเป็นลักษณะเป็นเทรนก่อน เพื่อให้มันง่าย เอาไปใช้งานได้จริงๆก่อนนะครับ ตัดช่วง sideway ออกก่อน แล้วหาช่วงที่เป็นเทรนแล้วค่อยเทรด เดี๋ยวจะอธิบายว่ามันเป็นเทรนยังไง ค่อยๆไล่ไป ดังนั้นเราจะใช้โครงสร้างของราคา หรือโครงสร้างของตลาดนำก่อน แล้วค่อยมอง RSI เพื่อยืนยันความคิดอีกครั้งหนึ่งหรือ confirm ดังนั้นการยืนยันก็เป็นเพียงแค่ความมั่นใจของเรา ซึ่งต่อให้มันมีโครงสร้างที่ถูกต้อง RSI ก็ถูกอีกแหละ แต่มันก็มีโอกาสที่มันจะเกิดการผิดพลาดเกิดขึ้นเป็นปกติ ไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไป ถ้ารับได้ก็เริ่มครับ ดังนั้นเวลาเรากำหนด Swing High Low High High ได้ Up Trend ก่อนนะครับ ถึงค่อยไปมอง RSI get ไหมครับ ได้เทรนก่อนแล้วค่อยไปมอง RSI ได้ downtrend ก่อนแล้วค่อยไปมอง RSI มองเทรนเดิมถูกเบรกออกก่อนนั่นคือ major หากเทรนเดิมยังไม่ถูกเบรกออกนั่นคือ minor เช่น หน้าตาอย่างนี้ สมมุติว่ามันเกิดขึ้นใน เอส สี่ หน้าตาอย่างเงี้ยคือโครงสร้างที่เป็น major ดังนั้นถ้าราคามีการ break trend และยังไม่ได้มีการ break major ใดๆ สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็น minor เท่านั้นเอง โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องการ multi time frame ปีนี้เป็นปีแห่ง multi time frame ย้ำกันมาตั้งแต่ต้นปี และเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะ success ไปพอสมควรแล้วครับ ดูจากการที่หลายๆท่านก็ไม่ได้เป็นสมาชิกต่อนะครับ นั่นแปลว่าโอเคแล้ว แล้วก็ลองถามดูลองคุยดู แล้วก็เห็นแต่ละท่านก็โพสต์ Facebook มาก็ค่อนข้างโอเค ซึ่งก็โอเคนะครับ ก็ยินดีด้วยเนาะอ่ะ